บอกได้ไหม ที่เธอว่ารักนั้นพูดไปเพื่ออะไร คุณเชื่อเธอได้ไหม มันในวันนี้ฉันต้องทนเห็นเธอจากไป ฉันควรเชื่อเธอไหมได้ใจรอ จะทิ้งกัน ก็บอกกับฉันเธอว่าไม่รัก ลองให้คิด ว่ายังมีหวังบอกว่าเธอไม่ได้รักเขาเลยเธอไม่รักเขาขอฉันให้รอ รอคอยเธอมาทำร้ายกัน ทุกครั้งที่ฉันร้องไห้เสียใจเธออยู่ไหนฉันหาไม่เคยเจอ ทุกครั้งที่ฉันลองมองหาสักคนไม่มีสักครั้งเลยที่จะมีเธอ และถ้าหากวันนี้ต้องเสียใจเพราะเธอฉันไม่หวังให้เธอมาสนใจเพียงว่าสักนานว่าเธอคงใหญ่เกินไม่ต้องการ เธอความรักของเธอ ดีใช่ไหม ที่โกหกเขา ทุกครั้งที่เราเจอกัน คุณเชื่อเธอใช่ไหม ว่าอยู่กับเขาแล้วเธอทรมานเท่าไร Oh no ฉันเคยอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะรอให้เธอนั้นสนใจแต่แล้วไง พอหมดธุระแล้วเธอก็ไป หลอกให้คิด ว่ายังมีหวัง บอกว่าเธอไม่ได้รักกับเขาเลยฉันไม่รักกับเขาขอฉันให้รอ รอคอยเธอมาทำร้ายกัน ทุกครั้งที่ฉันร้องไห้เสียใจเธออยู่ไหนฉันหาไม่เคยเจอ ทุกครั้งที่ฉันลองมองหาสักคนไม่มีสักครั้งเลยที่จะมีเธอ และถ้าหากวันนี้ต้องเสียใจเพราะเธอฉันไม่หวังให้เธอมาสนใจเพียงว่าสักนานว่าเธอคงใหญ่เกินไม่ต้องการ เจอความรักเธอ ไม่ต้องบอกว่าเธอเสียใจ มีโอกาสจะอธิบาย บอกเธออย่าไปคิด ว่ายังมีหวังบอกว่าเธอไม่ได้รักเขาเลยเธอไปรักกับเขาขอฉันให้รอ รอคอยเธอมาทำร้ายกัน ทุกครั้งที่ ฉันร้องไห้เสียใจเธออยู่ไหนฉันหาไม่เคยเจอ ทุกครั้งที่ฉันลองมองหาสักคนไม่มีสักครั้งเลยที่จะมีเธอ และถ้าหากวันนี้ต้องเสียใจเพราะเธอฉันไม่หวังให้เธอมาสนใจที่มาแสดงว่าใจห่วงใยกันไม่ต้องกัน เจ็บความรักของเธอ เสียใจ หากเธอหากวันนี้ต้องเสียใจเพราะเธอฉันไม่หวังให้เธอมาสนใจ ว่าใจห่วงใยกันไม่ต้องกัน แค่ความรัก อ่ะ เพลงช้าแล้วใช่ไหมคะเราก็มาเจอกับเพลงสนุกสนุกบีทกลางๆกันบ้างเนาะ เดี๋ยวรอพี่เขาด้วย ใจของฉันเป็นของเธอแล้วรู้ไหม แต่จะซ่อนอาการผิดปกติต้องทำยังไง แต่ฉันไม่อยากที่จะไปเป็นปัญหาของใคร ไม่อยากให้เธอกับเขาต้องมาใจรู้ไหม ไม่ใช่คนดีอะไรมากมายแต่ไม่อาจทิ้งใจร้ายแต่เธอน่ารักกว่านี้ฉันอาจจะทำผิดได้ขอเธออย่าน่ารักกว่านี้อย่าน่ารักกันกว่านี้ ฉันอยากคิดถึงแต่มันตั้งสติขอเธอช่วยฉันทีขอเธออย่าน่ารักกว่านี้ขอเธออย่ายิ้มแบบนี้ ไม่อยากจะรู้แต่เธอไม่สิก็เธอฉันนั้นรู้มันยัง ไง ขอร้องเธอทีอย่าน่ารักกันกว่านี้จะได้ไหม ใจว่าลอยไปแล้วเธอกลับมาไม่ทัน จะไปตามที่ตัวเธอนั้นฉันคงจะไม่ได้ แต่ฉันนั้นควรพอใจกับตรงนี้ใช่ไหม ไม่อยากที่จะเข้าไปหรือยุ่งเรื่องของใคร ไม่ใช่คนดีอะไรมากมายแต่ไม่อาจทิ้งใจร้ายแต่เธอน่ารักคนนี้ฉันอาจจะทำผิดได้ขอเธออย่าน่ารักกว่านี้อย่าน่ารักกันกว่านี้ ฉันไม่อยากคิดถึงแต่มันตั้งสติขอเธอช่วยฉันที ขอเธออย่าน่ารักกว่านี้ขอเธออย่ายิ้มแบบนี้ ไม่ได้ดัดจริตแต่เธอมีสิทธิ์ก็เธอฉันยังไม่ไป ได้ ขอร้องเธออีกทีจะน่ารักไปกว่านี้จะได้ไหม ไม่ใช่คนดีอะไรมากมายแต่ไม่เอาคิดถึงใจร้ายเธอน่ารักกว่านี้ฉันอาจจะทำผิดได้ขอเธออย่าน่ารักกว่านี้อย่าน่ารักเกินกว่านี้ ฉันอยากคิดผิดก็ตั้งสติขอเธอช่วยฉันทีขอเธออย่าน่ารักกว่านี้ขอเธออย่ายิ้มแบบนี้ ไม่ได้ดัดจริตแต่เธอมีสิทธิ์ก็เธอฉันยังไม่ไป ได้ ขอร้องเธออีกทีอย่าน่ารักไปกว่านี้ขอเธออย่าน่ารักกว่านี้อย่าน่ารักเกินกว่านี้ ฉันอยากจะตั้งสติขอเธอช่วยฉันทีขอเธออย่าน่ารักกว่านี้ขอเธออย่ายิ้มแบบนี้ ไม่ได้ดัดจริตแต่เธอมีสิทธิ์ก็เธอฉันยังไม่ไป ได้ ขอร้องเธออีกทีอย่าน่ารักเกินกว่านี้จะได้ไหม
ว้าวว้า
สนุกนะเนี่ย
ว เราไปแบบว่าใกล้ชิดแบบว่าแฟนคลับอะไรไหนๆก็นั่งแล้วก็นั่งต่อเลยละกันนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ นั่นแหละค่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วอยากจะมานั่งด้วย
เมื่อกี้แบบว่าเป็นท่าอะไรฮะที่แบบว่าเข้าไปจิจ๊ะจิจ๊ะอะไรอย่างงี้
อ้าวก็อย่าน่ารักเกินกว่านี้ค่ะทนไม่ไหวอ่ะ
อ๋อ ฉันอดใจไม่ไหวฉันขอเข้าไปหานิดนึ
ใช่
ง
โอ๊ยแต่ชอบนะชอบนะคนเนี้ย
โอ้ยอันนี้หล่อนะเนี่ยหล่อนะเนี่ยโอ้ยล้อเล่นคุณอาเขาอยู่นี่เดี๋ยว
เอาเหรอ
หนูล้อเล่น
นะครับเมื่อสักครู่นี้เป็นสองเพลง
ใช่ค่ะ
นะครับที่เรากันให้ฟังกันนะครับคือเพลงแรกก็หลายคนก็คงได้ฟังตามคลื่นวิทยุไปเรียบร้อย่แล้วนะครับคลื่นเราก็คนขอเยอะนะ
ใช่ ใช ค่ะ เพลงแรกเศษค่ะ
เสก แต่ว่าข้างๆนี่คือซาก
ว้า พี่เป็นซากแล้วเหรอคะ
เศษซาก
ซาก
เป็นซากอันนี้ซากอะไรฮะซากศพ
ไม่ทราบว่าอายุเท่าไหร่คะ
ซากศพนะคะไม่ใช่ซาก
แรงตรงนี้
ล้อเล่นแล้ว
ธรรมดา
นะครับ
เพลงที่สองก็เป็นของพี่อีกอะค่ะ
นะ
ค่ะ
อย่าน่ารักเกินกว่านี้จากอัลบั้มเดียวกันเดบิวต์ของ
ครับ
AF6 อัลบั้มค่ะเป็นเพลงน่ารักน่ารักฟังสบายๆเป็นแนวแบบ electronic R&B
ครับ
ค่ะ
พูดถึงอัลบั้มของส่วนตัวนิดนึงคือมีโอกาสที่ได้ออกเดี่ยวหรือว่าเร็วๆนี้ไหมฮะหรือว่ามี
ค่ะ อ๋อ
plan มีโปรแกรมอะไรบ้างไหม
ปลายปีค่ะน่าจะมี plan คือจะเป็นอัลบั้มรวมที่ออกรวมกันกับรุ่นพี่ค่ะจะมีพี่จีนพี่พัชชาพี่ลูกโป่ง
อ๋อ
นิวตี้
ครับ
ค่ะ
ซีหนูเองนิวตี้แล้วก็มีพี่ บูธ
ครับ
จะเป็นรวมกันเป็น Single Lady ค่ะ
อ๋อเป็นโปรเจกต์พิเศษ
จะเป็นสาว
จะเป็นโปรเจกต์สาวๆ Single Lady แล้วก็เป็น
ครับ
versus กับ The Young Bachelor
ต้องย้ำด้วยว่าสาวๆสวย
The Young Bachelor ด้วย
ๆจ้ะ
ๆคือคัดมาแล้วใช่ไหมฮะ
ก็ ใช่ จะเป็นทั้งอัลบั้มแล้วก็เป็นซิงเกิลออกมา พร้อมทั้งยังมีคอนเสิร์ตด้วยแต่
ค่ะ
ครับ
จะเป็น plan ปลายปีที่ผู้ใหญ่
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ฟังเป็นซิงเกิลไปก่อน
วางไว้อะค่ะ ใช่
นะครับก็ถ้าชอบก็ขอเข้ามาเยอะๆนะ
ค่ะ
ค่ะช่วงนี้
ครับเอาล่ะขอเสียงปรบมือให้กับ NookNick AF6 ครั
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
บ